เขาไม่เชื่อว่าเราเป็นเจน่ากัน
เป็นอะไรนะ
เจน่า
เจนน่าคือใครวะ
<laughs>
แป๊บนึงขอ search Google แป๊บเจนน่า
อ่าไม่รู้จักเจน่าเหรอ
เจนน่า
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ณ Avatar Editor นะ วันนี้ภารกิจเราโอ้โห จะบอกว่าสนุกแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้พี่นิวจะมาทำการแต่งตัวเป็นเจน่าดูนะคะ ต้องขอเจน่าไว้ในหน้าที่นี้ด้วยนะคะ โอเคมา มาเริ่มแต่งตัวเป็นเจน่ากันเลยดีกว่า อันดับแรกเลยนะคะ เราก็เอาเสื้อมาเลยนะ พี่นิวซื้อไอเทมที่เกี่ยวกับเจน่ามาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจน่าของเราไม่มีอะไรมากนะ มีเสื้อมีผม แล้วก็มีหน้าตานะคะแล้วก็มีขาอันใหญ่โต นี่เลยนะคะ พี่นิวก็ได้แต่งเป็นเจน่าแล้วนะ เหลือส่วนขานะ แล้วก็เดี๋ยวเอากระโปรงออกไปก่อนแล้วกันนะ เจน่าไม่มีกระโปรงนะคะ แล้วก็ ทำให้ขาใหญ่นะฟืบฟืบนะทำให้ขาใหญ่โดยการคลิกขาสองข้างนี้ออกไปนะ แล้วขาก็จะใหญ่เหมือนเจน่าเลยนะคะ จะบอกว่าเจน่านะเขามีแอนิเมชันเป็นแบบ Pirate Animation นะคะ ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ Robux นะคะอุ้ยแพงมากทำไมมันแพงขนาดนี้เนี่ยแอนิเมชันน่ะโอเค จะบอกว่ายอมซื้อก็ได้นะคะ เพื่อให้เรามีท่าทางเหมือนเจน่านะคะ ยอมซื้อก็ได้นะ จัดไปเลยนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ Robux จัดไปเลยนะ เรียบร้อยนะ แล้วเราก็จะมีท่าทางเหมือนเจน่านะคะ แล้วเราก็กลับมาที่ Avatar Editor เรานะคะ แล้วเราก็มาทำการใส่แอนิเมชันเข้าไปเลยนะคะ นี่ใส่เข้าไปทุกอันเลยนะ มันมีกี่ท่าทางก็ใส่เข้าไปให้หมดเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะพี่นิวก็ได้ทำการใส่ท่าทางเข้าไปแล้วนะคะ ทุกคนนะ เอาแหละ map ที่เราจะมาเล่นนั่นคือ map จุดพักใจนั่นเอง เราจะมาเปิดไมค์คุยกันนะคะ มาทดสอบกันว่าคนใน map จุดพักใจหรือว่าคนไทยนะคะ รู้จักเจน่าหรือเปล่านะทุกคนนะ ไปดูกันเลย เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน map จุดพักใจแล้วนะคะ ดูท่าทางการเดินสิคะ โอ้โห ไม่เหมือนเจน่ายังไงไหวอะจะบอกว่าเจน่าของเราเดินแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้พี่นิวปิดไมค์อยู่นะ ไม่มีใครได้ยินนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปหาคนคุยด้วยก่อนดีกว่านะ คนนี้เขามีไมค์หรือเปล่าเนี่ย มาดูกันนะ อุ้ยมีไมค์ด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดไมค์คุยกับเราไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เธอมีไมค์อะเรารู้นะว่าเธอมีไมค์อะเดี๋ยวเราไปหาคนคุยคนอื่นก็ได้นะคะ คนเมื่อกี้ไม่คุยกับเรานะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ไม่มีไมค์ใช่ไหม ไม่มีไมค์ใช่ไหม พวกเธอไม่มีไมค์ใช่ไหม พวกเธอรู้จักเราหรือเปล่า ปลอม ปลอมนี่ <laughs> คนนี้บอกว่าอยากโดนแบนจังเลย คือจะบอกว่าพวกนี้นะคะไม่ไม่มีไมค์นะ พี่นิวก็เลยพิมพ์ภาษาอังกฤษใส่ไปเลยนะ What do you say นะคะ <laughs> คนนี้บอกว่าอยากเจออ่ะ โอ้โห แสดงว่าเขารู้จักเจนน่ากันใช่ไหม แล้วคนนี้ก็บอกว่าอะไรนะอ่า you not เจน่านะคะ เธอไม่ใช่เจน่า แน่จริงเธอก็แฮกฉันสิ โอ้โห ท้าทาย ท้าทายอำนาจเจน่ามากเลยนะ พี่นิวก็เลยบอกไปว่า you speak Thai <laughs> ยังพิมพ์ภาษาอังกฤษใส่เข้าไปอยู่นะคะ ตอนแรกว่าจะมาเปิดไมค์คุยกลายเป็นว่ามาพิมพ์คุยแล้วนะคะเนี่ย แล้วพี่นิวก็ถามต่อไปว่าพวกเธอเนี่ยรู้จักเจนน่าที่เป็นแฮกเกอร์เหรอ <laughs> คนนี้บอกว่าคนไทยใช่ไหมนี่ <laughs> เขาบอกว่าเราเป็นคนไทยนะคะ แล้วเพื่อนเรายังย้ำอีกว่าเธอไม่ใช่ตัวจริงนะคะ เพื่อนเราตอกย้ำนะคะ สรุปแล้วไม่มีใครเชื่อเรานะ เราก็ไปหาเหยื่อรายต่อไปดีกว่า เฮ้ยนายเปิดไมค์ได้ไหมอ่ะ นาย นาย
ได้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 นี่แหละ
โอเคโอเค เฮ้ยแถวนี้ไม่ค่อยมีคนเปิดไมค์ได้เลยอ่ะ เขาไม่เชื่อว่าเราเป็นเจนน่ากัน
เป็นอะไรนะ
เจนน่า
เจนน่าคือใครวะ
<laughs> ไม่
แป๊บนึงขอ search Google แป๊บเจนน่า
อ่าไม่รู้จักเจนน่าเหรอ
เจนน่า
รู้สึกว่ามีคนตามเรามานะคะ มีคนตามเรามานะ คนที่บอกว่าไม่เชื่อว่าเราเป็นเจนน่านะ เขาตามเรามานะคะ เขาตาม <laughs> เขาตามเรามา <laughs> ตามมาทำไมเนี่ย ก็เลยพิมพ์ถามเขาไปว่าแบบมีอะไรนะ แบบ what เขาบอกว่าขอไปด้วย <laughs> ทำไมขอ ทำไมมาขอเราไปด้วยอ่ะ ตอนนี้เจนน่าได้ย้ายเซิร์ฟเวอร์แล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูเซิร์ฟเวอร์นี้กันนะ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้จะมีคนเปิดไมค์ได้เยอะไหม oh my god จะบอกว่าบริเวณนี้ทั้งหมดนะคะไม่มีใครเปิดไมค์ได้เลยสักคนนะคะ Hello Hi Hello
Hi
What do you say
คนไทยแน่นอนเลย เหมือนเสียงพี่นิวเลย
What
อยากไปวัดเหรอไปวัดเลย
You can speak English.
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอ้ยเจน่ามีคนแต่งตัวเป็นเจน่าด้วยแหละ
เฮ้ยทุกคนจะบอกว่าพอพี่นิวเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ
ตอนนี้พวกนี้เขาเป็นรายการฮอร์โมนกันนะ
มีคนทักเลยนะคะ ว่าเราเป็นเจนน่านะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เขาเดินตามเราทำไมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ต้องมาเดินตามเดี๋ยวเดี๋ยวรู้จักเราเหรอ
ควาย ตัวปลอมจะตามมาทำไม
เขาตามใครเนี่ยถามจริงเขาตามใครเนี่ยเออ
เนี่ยมีคนเกิด
ตตามเรามาทำไมอ่ะตามตามเรามาทำไมอ่ะ
ใช่ไหมเธอเราก็เขาไม่เข้าใจว่าตามเธอมาทำไม
ใช่เพราะว่าเราไม่ใช่เจนน่านะเราแค่แต่งตัวเหมือนเจนน่าเองนะ
จริงตามไหมก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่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 ถูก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 
ใช่ตามทำไม เออเออเออ
ไม่ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
เออ
ดูสิตามมาเป็นพวนเลยอ่ะเดี๋ยวเราโดดลงน้ำเธอตามเรามาแล้วกันนะโอ้โหโดดลงตามด้วยเป็นไงสุดยอดเลย โอ้เจน่าคนดัง นี่เรากลายเป็นเจน่าคนดังแล้วไม่ต้องตามตามมาทำไมเราขอพื้นที่ส่วนตัว คนนี้บอกว่าเจน่าทิพย์ <laughs> เจน่าทิพย์ก็มานะ เจน่าทิพย์ก็คือเจน่าปลอมนั่นแหละค่ะทุกคนคนนี้บอกว่าอะไรเนี่ยนึกว่าเจน่าตัวจริง
พี่นิวพี่นิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเรียก
พี่นิวพี่
ใครเรียกอ่ะใครเรียกอ่ะ
พี่นิว
ใครเรียก ใครเรียกอ่ะฮะ
ผมผมเองผมเอง
ไหนอ่ะคนนี้เหรอใส่เสื้อชมพูเหรอ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีค่ะคนนี้บอกว่าเจน่าตัวปลอมจ้าโอ้ และตอนนี้นะคะพี่นิวก็ย้ายเซิร์ฟเวอร์อีกแล้วนะคะหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์เมื่อกี้นี้คนรู้จักเราเยอะเกินไปนะคะ <laughs> โอ้โหทุกคนจะบอกว่าคนนี้นอนสบายมากเลยนะคะแล้วก็ดูสิคะใส่เสื้อเหมือนเด็กช่างเลยนะคะเนี่ย ใส่แว่นอย่างเท่อะเอ๊ะวันนี้มันเป็นยังไงเนี่ยไม่ค่อยมีคนแบบว่าเปิดไมค์ได้เลยนะคะเธอเธอเธอคนที่มีไมค์อะตัวเล็กๆอะขาวๆอะสรุปแล้วไม่มีใครอยากคุย
ฮะอะไรอะไรอะไรมีมีอะไรบ้างครับอ๋อโอเคครับโอเคครับ
เปล่าเราเห็นว่ามีไมค์ก็เลยทัก
อะไรนะครับอะไรนะครับ
ตัวอยู่ไหนเนี่ยตัวอยู่ไหนเนี่ยเปล่าเราเห็นว่ามีไมค์เราก็เลยทัก
อ๋อโอเคครับโอเคครับ เดี๋ยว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 ผมเล่นเล่นเกมแป๊บนึงนะครับ
เล่นเกมอะไรอยู่อ่ะ
เออ Minecraft ครับ Minecraft
อ๋อ Minecraft
เล่นเล่นกับเพื่อนอยู่ครับ
ก็คือเมื่อกี้เขากำลังเล่นเกม Minecraft อยู่นะคะก็เลยไม่อยากกวนนะโอเค <laughs> แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ไม่รวย
เจน่าตกใจนี่มันเสื้ออะไรเนี่ย มันเสื้อ <laughs> เสื้อนี้จะไม่โดนแบนใช่ไหมไปดีกว่าเดี๋ยวเจน่าจะโดนแบนซะเอง
มาอะไรอ่ะเฮ้ยสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ตัวปลอมอีกแหละมาทำอะไรนี่เนียนเลยแล้วเราอ่ะ
คนนี้บอกว่าชื่อเหมือนพี่นิวเบย <laughs> พี่นิวก็เลยบอกไปว่า I'm Jenna จะบอกว่าชอบหน้าตาคนนี้มากๆเลยนะเป็นหน้าตาที่ดูดูแบบเป็นนางแบบมากเลยนะแล้วเขาก็เขียนเครื่องหมาย question mark ขึ้นมานะประมาณว่าอะไรเอ็งพูดอะไรบอกว่าคนนี้เขาไม่มีไมค์นะคะไม่งั้นแล้วก็ได้พูดคุยกันนะคะเนี่ยแต่ว่าคนเสื้อเขียวคนนี้มีไมค์นะเดี๋ยวลองเปิดไมค์คุยเขาดูนะ ฮัลโหลเสื้อเขียวเสื้อเขียวเสื้อเขียวคะไม่ใช่เขียวไม่ใช่เขียวนี่นะเขียวนี้ เขียวตัวเตี้ยๆเนี่ยฮัลโหลได้ยินเราไหมฮัลโหล
ได้ยินครับได้ยินครับ
อ๋อได้ยินเหรอคะรู้จักเราเปล่าอ่ะ
ครับรู้จักครับ
ฮะรู้จักเราเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
รู้จักแบบไหนอ่ะ
เคยเห็นครับเคยเห็นใน YouTube ครับ
เจนน่าเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อรู้จักเจนน่าใช่ไหม
จากพี่แหละ
ตกลงรู้จักใคร
แต่จำชื่อไม่ได้แต่จำจำชื่อช่องได้
อ๋อรู้จักอ๋อนึกว่านึกว่ารู้จักว่าเราเป็นเจน่าคนที่เขาบอกว่าเราเป็นซูเปอร์ก๊อปปี้นะคนเนี้ย <laughs> คนที่มีกล้ามตัวดำๆอ่ะเขาบอกว่าเราเป็นซูเปอร์ก๊อปปี้นะส่วนคนตัวเล็กเสื้อเขียวคนนี้นะเขาบอกว่าเคยดูช่องพี่นิวนะตอนตอนแรกก็นึกว่ารู้จักเจน่าอ๋อไม่ใช่นะรู้จักพี่นิวนะ <laughs> คนนี้บอกว่าลงทุนจัดนะเป็นยังไงลงทุนจัดคนนี้ก็ยังบอกว่าพี่นิวตัวจริงแน่ๆนะคะก็ยังเชื่อมั่นว่าเราคือพี่นิวนะคะเอ้วันหลังนะไปเปลี่ยนชื่อดีกว่านะเนี่ย <laughs> คนจำชื่อได้หมดเลยอะ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะบอกว่าเราขาใหญ่เหมือนกันเลยอะ่ะขาเราใหญ่เหมือนกันเลยอะ่ะใช่ไหมดูดิดูดิขาเราใหญ่เหมือนกันเลยอะ่ะ
อ๋อ ใช่เลย ใช่ ใช่ใช่
บอกว่าขาใหญ่น่ารักเนาะ
ถูก
เออนะ พวกเรามันคนขาใหญ่ เอาละค่ะทุกคนวันนี้ภารกิจของเราในการที่มาแต่งตัวเป็นเจน่านะคะนี่ไง มีคนมาทักว่าเราเป็นเจน่านะ <laughs> เออนะแสดงว่าคนส่วนมากก็รู้จักเจน่านะคะตอนนี้นะเจน่าเราเนี่ยกลายเป็นดาราดังไปแล้วนะคะทุกคนนะเออกลายเป็นคนดังไปแล้วนะคะก็นั่นแหละค่ะพอได้มาทดสอบนะในแมปจุดพักใจหรือแมปของคนไทยนะคะก็ส่วนมากก็รู้จักเจน่านะคะแต่ก็ยังมีส่วนหนึ่งนะคะที่อ่าไม่รู้จักนะคะเออวันนี้ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะในครั้งหน้าจะมาทำภารกิจอะไรในการเปิดไมค์อีกก็คอยดูกันนะวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ โอ้โห ไม่มีคนเลย คนไปไหนหมด เดี๋ยว อ๋อ คนมาอยู่ด้านหน้ากันหมดเลย แฟนคลับ อ๋อ เปิดไมค์คุยกันได้นะ เปิดไมค์คุยกันได้ เปิดไมค์คุยกันได้ ไม่กล้าเปิด ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าเปิดไมค์เหรอ
เย้ เอฟ ซี นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ